นี่ครับผมถ่ายไอ้แม่โครง อ้วนๆเอ่อเนี่ยครับก็ พ่อค้าจากขอนแก่นนะมาซื้อที่อำเภอบ้านไผ่เออมาซื้อที่อำเภอชนบทขอนแก่นเนี่ยนะครับ นะครับ ก็เขาจะนำไปขายต่อแล้วก็นำไป ส่ง
คันผูกตะเขา
เป็นเนื้อนะครับนะครับ เนี่ยฮะก็
มันต้องสินอนแต่สิ
นะครับก็สวยทุกตัวนะครับนะครับ อ่าก็เพียงแต่ว่าราคาก็ต่ำลงนิดหนึ่งนะครับ นะแต่ก็ ขายได้นะไอ้วัวลักษณะแบบนี้ขายได้ ไอ้ไอ้แบบนี้ซื้อบาทอะไรตอแก่ไหน ฮะ เนี่ยครับไอ้ตัวนี้เขาซื้อกันเพียงแปดพันบาทนะนะ นะครับ นี่นะ ก็ราคาก็ถือว่ายังต่ำอยู่นะ นะครับ นะแต่ก็ขายได้นะนะครับ นะครับก็ เนี่ย ขนาดนี้ซื้อกัน แปดพัน บาท นะครับ กับก็ นำภาพมาฝากครับขอบคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับ